เอาละทีนี้เรามาดูรายละเอียดต่อไปนะครับ จะได้ เข้าใจให้ชัดเจนหลังจากที่ ได้เห็น แต่ละชื่อแต่ละชื่อแล้วก็การขยายความเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ ก็มาดูสัมมาทิฏฐิเป็นต้นเนี่ยนะครับนะ สัมมาทิฏฐิก็คือ ญาณในสัจจะสี่ทุกเขญาณังญาณในทุกทุกขสมุทเยญาณังญาณในทุกขสมุทัยทุกขนิโรเทญาณังญาณในทุกขนิโรธะ แล้วก็ทุกขนิโรธคามินิยาปฏิปดายญาณัง ญาณในทุกขนิโรธ คามินีปฏิปทานะครับเวลาท่านแสดงแบบนี้นะครับแบบขยายที่ผมได้ให้ทุกท่านดูตรงนี้แบบนี้นะครับ ลักษณะทำนองนี้ท่านเรียกว่าขยายผสมกัน ทั้งระดับ โลกิยะแล้วก็ระดับโลกุตระนะครับทั้งในตอนเบื้องต้นแล้วก็ตอนที่เป็นในขณะแห่งมรรค เอามาแสดงรวมกันนะก็คือสามารถทำความเข้าใจได้ทั้งระดับโลกิยะระดับหลายๆขณะจิตตอนฝึกปฏิบัติตอนต้น กับตอนสุดท้ายที่ตอนเป็นมรรคนะครับตอนเป็นมรรคเนี่ยเวลามรรคเกิดขึ้นก็เกิดกับจิตขณะเดียวเลยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าแสดงแบบมิสกะก็คือแบบผสมกันทั้งโลกิยะทั้งโลกุตระนะครับถ้าทุกท่านเห็นรูปแบบนี้นะในพระสูตรใดเนี่ยถ้าเห็น ข้อความทำนองนี้นะครับเรียกว่าแสดงผสมกันระหว่างโลกิยะกับ โลกุตระคำว่าโลกิยะก็คือตอนที่ยังไม่เป็นมรรคยังไม่ได้มีนิพพานเป็นอารมณ์ นะครับยังตอนปฏิบัติฝึกหัดอยู่ในตอนเบื้องต้นนะครับถ้าเป็นโลกุตระก็คือ มรรคจิตเกิดขึ้นแล้วก็มีนิพพานเป็นอารมณ์นะ ก็อธิบายได้ด้วยคำเหล่านี้เหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่ว่าการอธิบายเนี่ยจะ แตกต่างกันออกไปนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ท่านจะได้เข้าใจทั้งสองแบบนะครับนะ ทีนี้มาดูสัมมาทิฏฐิก่อนนะครับถ้าเรามาดู เอาแบบสูงสุดหรือเอาแบบยอดก็คือมรรคก่อนเอาแบบมรรคก่อนนะครับสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเป็นต้นเนี่ยนะครับนะ เวลาที่แบบเป็นมรรคเนี่ยนะครับ เขาก็จะอธิบายด้วย ลักษณะสามอย่างด้วยกันนะครับ สัมมาทิฏฐิ นะครับสัมมาทิฏฐิ อันนี้ถ้าพูดแบบระดับมรรคนะครับ ระดับมรรคนะครับนะ ระดับ มรรค เรียกว่ามรรคจิตนะระดับมรรคจิต เกิดที่ขณะจิตเดียวเลยนะครับระดับมรรคจิต นะสัมมาทิฏฐิเนี่ยนะครับนะก็จะ อธิบาย ด้วยสามแบบสัมมาทิฏฐิก็คือความเห็นที่ตรงที่ถูกต้องทำให้ หมดทุกข์หมดกิเลสได้อย่างแท้จริงสัมมาคือถูกถูกก็คือทำให้หมดจากทุกข์ได้ตามชื่อของทุกขานิโรธคามินีปฏิปทานั่นแหละก็คือทำให้ถึงสิ่งที่ถูกแน่นอนก็คือมีนิพพานเป็นอารมณ์ แล้วก็ทำให้เข้าถึง ความไม่เกิดของทุกข์นะฉะนั้นสัมมาทิฏฐินี้เวลาเวลาแปลเป็นตัวหนังสือนะ จริงๆเราไม่ต้องแปลก็ได้นะทับศัพท์เลยเป็นสัมมาทิฏฐิหรือแปลเป็นไทยคร่าวๆก่อนก็ความเห็นชอบทีนี้ถ้าต้องการแปลให้ให้เข้าหลักเพราะว่าองค์มรรคทั้งแปดเนี่ยมรรคแปดอย่างก็คือเป็นทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาทุกองค์ไปนะก็แปลให้เข้ากับอันนั้นแหละก็คือทิฏฐิที่มีนิพพานเป็นอารมณ์และเป็นทิฏฐิที่ทำให้เข้าถึงความไม่เกิดแห่งทุกข์เรียกว่าสัมมาทิฏฐินั่นเองอันนี้เวลาแปลนะ นะคำแปลนะครับนะก็แปลให้สอดคล้องกับทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาที่ผมเคยพาแปลแล้วนะบางท่านยังงงอยู่นะอ้าวเดี๋ยวแปล ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาซะหน่อย อันนี้ซ้ำแล้วนะเนี่ย ท่านไหนที่รู้แล้วก็ น่าเบื่อไปนิดหนึ่งไม่เป็นไรทุกขนิโรธคามินี ปฏิปทา นะครับ นะ อันนี้ให้แยกออกมาเป็นสองส่วนอันที่หนึ่งคือทุกขนิโรธ คามินี ส่วนหนึ่งกับ ทุกขนิโรธ ปฏิปทา นะครับเอามาบวกกันนะครับ นะก็ทุกขานิโรธคามินีแปลว่า ข้อปฏิบัติที่จะทำให้มีนิพพานเป็นอารมณ์นะครับอันนี้ก็คือมีนิพพานเป็นอารมณ์ ต้องมีมรรคแปดนี้เกิดประกอบกับจิตนะครับจะได้มีนิพพานเป็นอารมณ์นะครับ นะอีกอันหนึ่งนะครับ นะ อีกอันหนึ่งส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือ ทำให้ถึง ความไม่เกิดแห่งทุกข์ นะครับเนี่ยนะครับอันเนี้ย ทำให้มีนิพพานเป็นอารมณ์กับทำให้ถึง ความไม่เกิดแห่งทุกข์นะครับเนี่ยเป็นคำแปลของคำว่าสัมมานั่นเองนะครับ อันนี้ท่านใดต้องการแปลให้แบบ สมบูรณ์นะครับสัมมาที่เราแปลว่าชอบภาษาอังกฤษเขาไร เห็นชอบดำริชอบบางท่านก็ถูกต้องอ้าวก็แปลได้หมดเลยนะครับตามสบายแต่นี้ถ้าต้องการแปลตามอัตถะเลยนะครับ ก็คือมันเป็นอัตถะของทุกขนิโรธ คามินีปฏิปทานั่นเองก็ ทิฏฐิที่ทำให้มีนิพพานเป็นอารมณ์และเป็นทิฏฐิที่ทำให้ถึงความไม่เกิดแห่งทุกข์เรียกว่าสัมมาทิฏฐิสังกัปปะก็คล้ายกันสัมมาสังกัปปะก็เป็นสังกัปปะที่ทำให้มีนิพพานเป็นอารมณ์ และเป็น ข้อปฏิบัติหรือเป็นสังกัปปะที่ทำให้ถึงความไม่เกิดแห่งทุกข์เรียกว่าสัมมาสังกัปปะก็แปลแบบนี้ทุกอันทุกอันไปนะครับอ่ะอันนี้นะถ้านั้นต้องการแปลนะ ฉะนั้นอ่ะคำแปลไม่เอานะคำแปลไม่อธิบายแล้วเพราะว่าถือว่าอธิบายอยู่ในทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาเรียบร้อยแล้วก็เพียงแต่ขยายออกมาให้เป็นแปดเท่านั้นเองนะครับ จนถึงสัมมาสมาธิก็เป็นสมาธิที่ทำให้มีนิพพานเป็นอารมณ์ และเป็นสมาธิที่ทำให้ถึงความไม่เกิดแห่งทุกข์เรียกว่าสัมมาสมาธิอย่างนี้นะเอาละ ทีนี้มาดู เวลา อธิบายสัมมาทิฏฐิในระดับมรรคจิตนะครับจะอธิบายสามแบบด้วยกัน อันที่หนึ่งนะครับอันที่หนึ่ง นะก็คือ ละธรรมอันเป็นข้าศึก นะครับ ละธรรมอันเป็นข้าศึก ข้าศึกของสัมมาทิฏฐินะก็คือ มิจฉาทิฏฐิ นะครับ อันนี้สัมมาทิฏฐิเท่านั้นจึงจะละมิจฉาทิฏฐิได้ละก็คือทำให้ไม่มีอีกไม่เกิดอีกนะครับละธรรมที่เป็นข้าศึก นะอย่างนี้เดี๋ยวพอท่านได้รู้หลักอย่างนี้เรียบร้อยแล้วต่อไปก็สามารถที่จะไปอธิบายองค์มรรคอื่นๆได้ก็เป็นสัมมาสังกัปปะก็ละธรรมที่เป็นข้าศึกก็คือมิจฉาสังกัปปะนะครับนะ สองนะครับ มีนิพพานเป็นอารมณ์ อันนี้มรรคจิตนะครับสัมมาทิฏฐิจะมีนิพพานเป็นอารมณ์นะครับจนถึงสัมมาสมาธิก็มีนิพพานเป็นอารมณ์นะครับสัมมาสมาธิละธรรมที่เป็นข้าศึกของเขาคือมิจฉาสมาธิมีนิพพานเป็นอารมณ์นะครับ ต่อไปก็จะเป็น ลักษณะเฉพาะตัวของสภาวะนั้นๆนะครับถ้าเป็นสัมมาทิฏฐิก็คือญาณนะครับญาณก็ จะทำให้ กำจัด โมหะที่ปกปิดพวกสัมปยุตธรรมทั้งหลายนะครับกำจัด โมหะหรือความหลง ที่ปกปิดสัมปยุตธรรม นะอย่างนี้ สัมปยุตธรรม นะทำให้เกิดการเห็นตรงถูกต้องตามเป็นจริงอันนี้ ก็คือลักษณะของสัมมาทิฏฐิหรือตัวญาณตัวปัญญาตัว ฉะนั้นตัวที่สามเนี่ยนะครับคำอธิบายตัวที่สามนี่จะต่างกันในแต่ละองค์มรรคส่วนหนึ่งและสองจะเหมือนเดิมนะครับนะก็คือละธรรมที่เป็นข้าศึก แล้วก็เติมคำว่าคือมานะครับและมีนิพพานเป็นอารมณ์นะอย่างนี้ทำนองนี้แล้วก็ถ้า เป็นคำอธิบายตัวที่สามเนี่ยก็แล้วแต่ว่าลักษณะขององค์มรรคนั้นๆมีลักษณะยังไง ถ้าเป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ยองค์ธรรมหรือตัวสภาวะก็คือตัวปัญญาตัวปัญญาเป็นญาณก็จะกำจัดโมหะนะครับ ถ้าเป็นสัมมาสังกัปปะองค์ธรรมหรือตัวสภาวะมันเป็นวิตกวิตกก็จะเป็นตัวสภาวะที่มีลักษณะยกจิตยก สัมปยุตธรรมเข้ามานะก็มีลักษณะยกสัมปยุตธรรมต่างๆไว้ด้วยดีอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นสัมมาวาจาก็จะมีลักษณะ ล้อมกรอบไว้ไม่ให้ล่วงเลยขอบเขตต่างๆนะขอบเขตที่ไม่ดีต่างๆล้อมล็อกไว้ สัมมากัมมันตะ มีลักษณะที่ทำให้ตั้งขึ้นด้วยดี สัมมา อาชีวะมีลักษณะที่ผ่องแผ้ว สัมมาวายามะมีลักษณะที่ ประคับประคองจิต สัมมาสติมีลักษณะ ทำให้อารมณ์ปรากฏ แล้วก็สัมมาสมาธิมีลักษณะ ตั้งมั่นด้วยดีอย่างนี้ทำนองนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่สามเนี่ยตัวที่สามเนี่ยจะต่างกันนะ ส่วนตัวอื่นอธิบายออกมาจะเหมือนกันนะครับนี่เวลาอธิบายในระดับมรรคจิตนะครับอธิบายขณะจิตเดียว นะตอนมรรคจิตนี่นะ องค์มรรคทั้งแปดเกิดประกอบรวมกันในขณะจิตเดียวนะครับสัมมาทิฏฐิ ก็จะละธรรมอันเป็นข้าศึกมีนิพพานเป็นอารมณ์แล้วก็กำจัดโมหะที่ปกปิดสัมปยุตธรรม รวมทั้ง ทำกิจสี่อย่างนั้นทั้งหมดเลยทำกิจก็คือรู้จักทุกข์รู้จักทุกขสมุทัยรู้จักทุกขนิโรธะทุกขนิโรธะคามินีปฏิปทาก็คือ นะทำกิจ รู้สัจจะสี่ ในขณะจิตเดียวเลย นะในขณะจิตเดียวฉะนั้นเวลาพูดถึงมรรคจิตเนี่ยนะครับจะพูดถึงขณะจิตเดียวเท่านั้นนะให้เราเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับถึงแม้คำจะมีหลายคำก็ตามทุกเขยานังทุกขสมุทเยยานัง ทุกขานิโรเทยานังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทายญาณัง อันนี้สี่คำนี้เป็นการแสดงกิจของญาณนะกิจของญาณอะไรก็กิจของมรรคญาณ นะครับมรรคญาณก็จะทำกิจสี่อย่างในขณะจิตเดียวเลยอย่างนี้นะครับอันนี้อธิบายตอนมรรคจิต ถ้าเข้าใจดังนี้แล้วนะครับ เวลาอธิบาย องค์มรรคอื่นๆก็จะคล้ายๆกัน นะแต่ว่าการจะอธิบายในมรรคจิตได้ดีเราต้องรู้องค์ธรรมหรือว่าตัวสภาวะในเชิง สภาวะที่เกิดประกอบกับจิตสักนิดนึงหรือภาษายุคใหม่ท่านนิยมเรียกว่าเจตสิกนั่นเองนะเพราะว่า องค์มรรคทั้งแปดเนี่ยมรรคแปดประการก็คือเจตสิกที่เกิดประกอบกับจิตตอนมรรคจิตก็เกิดขณะจิตเดียวเลยนะครับอย่างนี้นะ อ่าเดี๋ยวเขียนองค์ธรรมให้สักหน่อยนะเมื่อกี้ก็เขียน สรุปตาม แบบที่อธิบายไปแล้วนะอ่าต่อไปก็เอาแบบ ประกอบองค์ธรรมหรือเป็นเจตสิกองค์ธรรม องค์ธรรมของ ของมรรคนะองค์ธรรมของมรรคนะครับ เรียงตามลำดับมรรคแปดเลยนะครับสัมมาทิฏฐินะครับ อันนี้จะแบบอภิธรรมสักหน่อยหนึ่งนะครับ สัมมาทิฏฐิองค์ธรรมคือปัญญานะครับ ใส่คำว่าเจตสิกเข้ามาด้วยก็ยุคใหม่จะได้เข้าใจกันได้ง่าย ปัญญาเจตสิกก็คือสภาวะที่เกิดประกอบกับจิตสัมปยุตกับจิตนะครับเกิดพร้อมกันเลย สองก็คือสัมมาสังกัปปะ อันนี้คือวิตักกะ เจตสิก สาม สัมมาวาจา นะครับตัวนี้คือ สัมมาวาจาเจตสิก ตรงนี้จะเข้าใจละเอียดต้องเรียนทางอภิธรรมมาสักนิดหนึ่งนะครับไม่ต้องเรียนละเอียดก็ได้เรียนพอ กล้อมแกล้มกล้อมแกล้มก็พอเข้าใจได้แล้วนะครับ ฉะนั้นการเรียนเอาพอเข้าใจนี้ไม่ยากนะครับแต่ว่าถ้าจะเรียนให้ละเอียดนี่ยากสักนิดหนึ่ง สัมมากัมมันตะก็คือสัมมากัมมันตะเจตสิก ห้าสัมมาอาชีวะ ตัวนี้ก็ชื่อเดิมกันเลย สัมมาอาชีวะเจตสิก หก สัมมาวายามะ นี่คือวิริยะเจตสิก นะครับ อขอหน้าเดียวเลยเนาะ เจ็ดอยู่ตรงนี้ สัมมาสติ นะครับ เป็นเจตสิกนะครับก็คือสติเจตสิก แล้วก็แปดนะครับ สัมมาสมาธิ เอกัคคตา เจตสิก นะครับ นี่นะครับ เป็น เจตสิกแปดประเภทด้วยกัน คนละอันกันเนาะ อ่ะ อย่างนี้นะครับ นะ นี่คือองค์ธรรมหรือตัวสภาวะของมรรคนะครับนะก็เป็นเจตสิกต่างๆอันนี้ อยู่ในคัมภีร์ฝ่ายอภิธรรมนะครับท่านที่เรียนอภิธรรมมาก็คงจะสบายเลยนะครับท่านไม่เรียนมาก็ไม่เป็นไรก็จำไว้ว่าเป็นสภาวะที่เกิดประกอบกับจิตแล้วก็ได้ชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ นะครับเวลาเกิดประกอบกับองค์มรรคนะครับเกิดขณะจิตเดียวแต่ว่า ทำกิจถึงสี่อย่างเลยก็คือรู้ทุกข์ รู้ทุกขสมุทัยรู้ทุกขนิโรธะรู้ทุกขนิโรธะคามินีปฏิปทาเลยอันนี้เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ที่เกิดประกอบกับมรรคเลยเกิดประกอบกับมรรคจิตเกิดขณะจิตเดียวเลยนะครับอย่างนี้อันนี้เรียกว่าการอธิบายในแบบ ที่ อธิบายขณะจิตเดียวนะครับเพราะว่าโดยคำในบาลีนี่นะครับท่าน ผสมกันทั้ง หลายขณะจิตทั้งขณะจิตเดียวนะครับเวลาอธิบายขณะจิตเดียวเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะอย่างนี้นะไม่ใช่ว่า ทำกิจทีละอย่างหรือรู้ทีละอารมณ์ไม่ใช่อย่างนั้นนะ เอาละนะครับหลังจากได้อธิบายมรรคจิตของสัมมาทิฏฐิแล้วนะครับต่อไปอธิบาย ในแบบที่ เป็นเบื้องต้นนะอธิบายในแบบที่เป็นเบื้องต้นเรียกว่า ระดับโลกิยะหรือว่าระดับเบื้องต้น ระดับเบื้องต้นเมื่อกี้ระดับมรรคนะระดับเบื้องต้น นะครับ ระดับเบื้องต้น นะหรือเรียกว่า ยุคใหม่นิยมเรียกว่าระดับโลกิยะ นะครับ ระดับโลกิยะเนี่ยนะครับจะหลายๆขณะจิต จะหลายขณะจิตแต่ละขณะจิตเนี่ยก็จะ ได้ทีละญาณทีละญาณเท่านั้นอย่างเช่นในสัมมาทิฏฐินี่นะครับ ที่เราดูผ่านมาแล้วเมื่อกี้ สัมมาทิฏฐิเนี่ย ก็มีทุกเขยานังใช่ไหมเวลาขยายออกมา ทุกเขยานังญาณในทุกข์ ทุกขสมุทเยญาณัง ทุกขสมุทเย ญาณัง ทุกขนิโรเท ญาณัง ทุกขนิโรธ คามินิ ยาปฏิปดายะ ญาณัง นะ อันนี้ก็คือสัมมาทิฏฐิเวลาท่านขยายออกมาแล้วถ้าเป็นระดับ เบื้องต้นหรือระดับ โลกิยะเนี่ยก็จะหลายขณะจิตนะครับอย่างเช่นยังไงบ้าง อย่างเช่น ญาณในทุกข์ ญาณในทุกข์นี่ก็จะหนึ่งขณะจิตไป นะครับทีนี้ทุกข์ก็มีเยอะทุกข์ก็คืออุปทานขันธ์ห้าอ้าวญาณในรูปรู้ว่ารูปนั้นเป็นทุกข์ก็หนึ่งขณะจิตไป ญาณใน เวทนา รู้จักเวทนาว่านี้ก็เป็นทุกข์นะ นะเช่นเวทนาเกิดขึ้นก็รู้จักว่านี้เวทนาก็เป็นทุกข์นี้ก็หนึ่งขณะจิตไปรู้จักวิญญาณว่านี้วิญญาณและวิญญาณก็เป็นทุกข์นะนี่ก็หนึ่งขณะจิตหนึ่งขณะจิตไปนะครับอันนี้เรียกว่าแต่ละหนึ่งขณะจิตหนึ่งขณะจิตก็คือถ้าพูดภาษาเราก็หลายๆขณะจิตนั่นเองนะเนี่ยระดับโลกิยะระดับเบื้องต้นเนี่ย ทุกเขยานังนี้จะหลายๆขณะจิตแต่เมื่อใดที่รู้ในทุกข์ก็เรียกว่าสัมมาทิฏฐิทั้งนั้นอย่างเช่นรู้จากรูปนะรูปก็มีธาตุสี่เป็นต้นธาตุสี่ แล้วก็รูปที่อาศัยธาตุสี่ดินน้ำไฟลมรู้จักดิน ดินก็คือผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้นนี้นะ รู้จักอ้าวผมว่าคือปฐวีธาตุและปฐวีธาตุนี้มันเป็นทุกข์นี่ก็เรียกว่าญาณในทุกข์ก็เป็นสัมมาทิฏฐิแบบนี้ก็เป็นหนึ่งขณะจิตนะครับญาณในฟันฟันนี้ก็เป็นปฐวีธาตุเหมือนกันเป็นญาณใน ทุกข์นี่แหละรู้ว่าฟันมันเป็นทุกข์นะเพราะเราเกิดมาเมื่อไหร่เนี่ยมีฟันมันก็ต้องทุกข์อย่างนี้แหละอย่าง พวกเรานี่มีฟันก็คงทุกข์มาเยอะแยะมากมายแล้ว นะและถ้ายังเกิดอีกก็ต้องมีฟันอย่างนี้ตลอดไปและมันก็นำทุกข์มาให้นำเรื่องร้ายๆมาให้ตลอดไป อย่างนี้เรียกว่าญาณในทุกข์นะครับ เกิด หนึ่งขณะจิตหนึ่งขณะจิตหนึ่งขณะจิตหรือเรียกว่าหลายๆขณะจิตนะอย่างนี้ทำนองนี้นี่เรียกว่าอธิบายในระดับเบื้องต้นนะครับ จะได้รู้จักว่าอ๋อถ้าเป็น รู้จักทุกข์นะจึงเป็นสัมมาทิฏฐินะครับ ในแบบมรรคนะถ้ารู้รูปรู้นามรู้อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยยังไม่ได้เป็น สัมมาทิฏฐินะ อันนี้เป็นระดับที่เราฝึกเป็นพื้นฐานของสัมมาทิฏฐิตอนหนึ่งสัมมาทิฏฐิจะต้องรู้จักว่ามันเป็นทุกข์ก่อนต้องรู้จักว่ามันเป็นทุกข์นะครับก็รู้รูปรู้นามเหมือนเดิมแหละรู้รูปนามเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน อ่า แล้วก็มองให้ลึกลงไปว่าอ๋อมันเป็นสัจธรรมมันต้องเป็นอย่างนี้ไม่เป็นอื่นจากความเป็นอย่างนี้ มันเป็นสัจจะเป็นสัจจะไหนล่ะอ๋อก็เป็นทุกขสัจ ถ้าเห็นว่าเป็นทุกข์เนี่ยจึงจะเป็นสัมมาทิฏฐินะครับนะ ทีนี้ญาณในทุกขสมุทัยก็เหมือนกันทุกขสมุทัยก็คือตัณหา ทุกข์ก็คืออุปทานขันธ์ห้า นะครับ ก็แล้วแต่จะเห็นขันธ์ไหนนะ นะครับอย่างนี้นะ เห็นไหมตอนระดับโลกิยะนี่มีเยอะหลายๆขณะจิตมากนะครับญาณในทุกข์ก็เยอะแยะมากมาย นะครับญาณในทุกขสมุทัยสมุทัยคือ ตัณหาก็เห็นตัณหาอยาก นั่นอยากนี่ติดข้องเรื่องโน้นเรื่องนี้เพลินในสิ่งนั้นสิ่งนี้ อยาก มีอยากไม่ให้มีกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา รู้ว่าอ๋ออันนี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์เกิดอุปทานขันธ์ห้าอันใหม่นะอย่างนี้ก็ทีละหนึ่งขณะจิตหนึ่งขณะจิตไปก็เรียกว่าหลายๆขณะจิต หลายๆขณะจิต หลายๆขณะจิตนะครับนี่ นี่คือลักษณะในแบบโลกิยะนะครับหลายๆขณะจิต อย่างนี้นะครับเนี่ยญาณในทุกข์ญาณในทุกขสมุทัยถ้าเห็นตัณหา ว่าเป็นทุกขสมุทัยอย่างนี้เป็นสัมมาทิฏฐินะเห็นตอนไหนก็ได้อยากกันไหนก็ได้อยากเป็นแบบกามตัณหาติดเพลินก็อ๋อเนี่ยทำให้เกิดอีกเกิดอีกมันก็เป็นทุกข์อีกอย่างนี้ก็เป็น ญาณในทุกขสมุทัยหลายๆขณะจิตนะครับ เจ้าสัมมาทิฏฐิที่ญาณในทุกข์ญาณในทุกขสมุทัยเนี่ยระดับโลกิยะเนี่ยเราสามารถที่จะฟังที่จะศึกษาแล้วไปปฏิบัติให้เห็นได้ด้วยตัวเองเป็นประจักษ์ทั้งนะที่เราปฏิบัติในทางวิปัสสนาต่างๆนานาก็จะเห็นทุกข์เห็นทุกขสมุทัยนี่แหละนะครับ ส่วนอีกสองอันข้างหลังเนี่ย ทุกขนิโรธะกับทุกขนิโรธะคามินีปฏิปทาเนี่ยเราฟังเอาอย่างเดียว นะอันนี้ ฟังได้อย่างเดียว แล้วก็รู้ในแบบอนุมานเอานะว่าทุกขานิโรธะความไม่มีทุกข์คือนิพพานเป็นอย่างนี้แต่ว่าเราไม่ได้มีนิพพานเป็นอารมณ์นะครับเราจะมีทุกข์กับมีสมุทัยเป็นอารมณ์หลายๆขณะจิตนะมรรคแปดเวลามันเกิดมันก็เกิดทีเดียวแล้วก็มีนิพพานเป็นอารมณ์เลยนะครับนะฉะนั้น ญาณในมรรคมีองค์แปดระดับโลกิยะก็เลยได้มาจากการฟังนะครับมีสองอันเนี่ยที่ได้มาจากการฟังอย่างตอนนี้ทุกท่านก็ฟังอยู่พอฟังแล้วก็เอาไปปฏิบัติพอปฏิบัติเราก็ได้ญาณในทุกข์กับญาณในทุกขสมุทัยไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย ทุกขนิโรธาก็เข้าใจแต่ว่าไม่ได้เห็นนิพพานนะแต่เข้าใจ มรรคแปดก็เข้าใจแต่ว่าไม่ได้เกิดมรรคแปดนะก็ไปเรื่อยๆจนจะเกิดมรรคจิตนั่นแหละนะ ฉะนั้นมรรคจิตก็เลยเป็นตัวเดียวที่ทำให้สำเร็จกิจทั้งสี่เลยนะครับเพราะถ้าเป็นระดับเบื้องต้นมันจะทำได้แค่สองอัน แต่ทำหลายๆขณะจิตขนาดทำหลายขนาดนั้น ก็ยังไม่สมบูรณ์นะเพราะว่ามัน ทุกขานิโรเทยานังนี่มันได้แต่ฟังกับทุกขนิโรธคามินิยาปฏิปทายญาณังมันก็ได้แต่ฟังเอานะครับเพราะว่าถ้าเป็นมรรคแปดมันจะเกิดกับมรรคจิตอย่างเดียวมันไม่ได้เกิดตอนวิปัสสนาไม่ได้เกิดในโลกิยะมันเกิดโลกุตระอย่างเดียวอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหม อธิบายได้สองระดับอย่างนี้นะครับ นี่เอาละทีนี้ย้อนกลับมาเป็นไงเข้าใจไหม เนี่ยสัมมาทิฏฐินะครับนะ ท่านทำไว้อย่างนี้ก็คือผสมกันทั้งระดับ โลกิยะแล้วก็ระดับโลกุตระนะครับถ้าเป็นโลกุตระก็เกิดกับมรรคจิตเกิดครั้งเดียวเลยทำกิจสี่อย่าง เสร็จเลยนะทำกิจสี่อย่างนะ คำว่าญาณในทุกข์ตอนมรรคจิตเนี่ยไม่ได้มีทุกข์เป็นอารมณ์นะมีนิพพานเป็นอารมณ์แต่ทำกิจ ของญาณในทุกข์ได้สำเร็จเพราะญาณในทุกข์เนี่ยเราทำเพื่ออะไรก็เพื่อให้มีญาณเห็นเหตุให้เกิดทุกข์ ญาณเห็นเหตุให้เกิดทุกข์เราทำเพื่ออะไร ก็เพื่อจะรู้จักความไม่มีทุกข์แล้วเพื่อจะทำให้มรรคให้เกิดขึ้นจะได้มีนิพพานเป็นอารมณ์เท่านั้นเอง นะฉะนั้นตอนมรรคจิตเกิดขึ้นก็เลยเป็นตอนที่ทำกิจได้สำเร็จ สมบูรณ์นะครับตอนโลกิยะเนี่ยยังไงก็ไม่สมบูรณ์อย่างนี้อย่างที่บอกไปแล้วนะครับนี่แยกแยะให้ดูอย่างนี้ อันนี้แหละเรียกว่าสัมมาทิฏฐินะครับฉะนั้นพวกเราก็อย่าลืมฟังบ่อยๆนะครับนะฟังทุกข์ฟังสมุทัยนิโรธมรรคนะครับนะพอฟังเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปปฏิบัติให้เห็นทุกข์เห็นทุกขสมุทัยนะครับอันนี้ปฏิบัติแล้วก็เห็นจริงได้นะครับตอนปฏิบัติตอนโลกิยะเนี่ยนะครับหลายๆขณะจิตด้วยนะครับแต่นิพพานเนี่ยยังไงก็เห็นไม่ได้มรรคยังไงก็เห็นไม่ได้นะครับต้องมรรคจิตเกิด จึงจะมีนิพพานเป็นอารมณ์นะเห็นไหม นะครับเนี่ยต้องอธิบายให้เป็นอย่างนี้นะครับแยกแยะให้ดูนะเพราะว่าโดยคำเนี่ยท่าน ผสมกันเลยทั้ง โลกิยะทั้งโลกุตระนะครับ